สวัสดีครับท่านอาจารย์อารีนะครับ พอดีผมสนใจเรื่อง NEEDS นะครับ คืออยากรู้ว่าไอ้เรื่องนี้ที่อาจารย์ทำอยู่เนี่ยผมเข้าไปดูในเว็บเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการแก้ปัญหาให้กลุ่มชาติพันธุ์นะครับ อยากทราบว่าอาจารย์เนี่ยคือไปทำอะไรให้กับเขาบ้าง
ครับ ถ้าเป็น NEEDS เนี่ยเรา คืออย่างที่เราบอกนะว่า NEEDS เนี่ยมันเกิดขึ้นมาด้วยความบังเอิญในการที่เราเห็นพ้องต้องกันหลังจากที่กิจกรรมของการอบรม ชุมชนต่างๆเนี่ยมันจบลงไปเราเห็นว่าชุมชนก็มีของดีครับแต่สิ่งที่ชุมชนยังไม่เห็นยังไม่มีเนี่ยก็คือการรับรู้ จากภายนอก นะครับ การรับรู้จากทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งกลุ่มที่เขาสนใจในผลิตภัณฑ์ชุมชนถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่สนใจในผลิตภัณฑ์ชุมชนแต่เขาสนใจในตัวชุมชนเองผ่านผลิตภัณฑ์เข้ามาเนี่ยนะครับเขาก็สามารถใช้องค์กรในการเชื่อมไปซึ่ง ที่ผ่านมาก็มีทักเข้ามาใน inbox แล้วก็ส่งเมลเข้ามาสอบถามว่า ฉันเห็นคลิปของชุมชนนี้ผ่านที่เขาอยู่ตรงไหน เขาเป็นชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์อะไรเราก็ประสานงานให้บอกว่าคุณสามารถเข้าไปยังชุมชนได้ประสานงานผ่าน หัวหน้าชุมชนท่านนี้ท่านนี้เพื่อเชื่อมจากคนที่เขาอยู่ นอกนะครับเข้ามาสู่ในซึ่งก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่เราคิดว่า where local meets global ก็คือให้ชุมชนได้ไปพบปะกับ ต่างชาติไปพบปะกับคนอื่นๆภายนอกนะครับเพื่อเชื่อมความร่วมมือหรือเพื่อช่วยยกระดับช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนฉะนั้นเราจะเป็นตัวกลาง ในการเชื่อมไปยังชุมชนให้นะครับโดยที่ถ้าเขาสนใจในตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือว่าในตัวชุมชนการท่องเที่ยวเองเนี่ยเรามีหน้าที่คือประสานและเชื่อมต่อให้นะครับชุมชนสามารถขายโดยตรงให้กับนักท่องเที่ยวหรือว่าในกลุ่มผู้สนใจนั้นได้เลยนะสามารถประสานงานโดยตรงโดยผ่านเราเราก็ช่วยในการแปลให้บ้างกรณีที่ว่าเป็นต่างชาติเราก็แปลให้กรณีที่เป็นกลุ่มคนไทยเราก็แนะนำไปเลยนะครับตอบ inbox เลยไปบ้างนะก็มีทักเข้ามาถามพอสมควรอยู่
แล้วเรื่องของwhere global meets local เนี่ยครับที่บอกว่าเอาโลกเนี่ยมารู้จักท้องถิ่น
ครับ ครับ
แล้วก็ where local meets global เนี่ย
ครับ
ก็คือเอาเหมือนกับว่าให้ เหมือนกับว่าให้โลกอ่ะ
ครับ
รู้จักเราแล้วเราก็รู้จักโลก
ให้
คือ
ชุมชนเขา เอาสิ่งที่เขามีนะไป
ออกสู่สากล
ประชาสัมพันธ์ ใช่ครับแล้วก็ให้ความเป็นสากลเลยให้ประชาชนได้รู้จักว่าเนี่ยมีชุมชนนี้อยู่บนแผนที่หนึ่งอยู่ในโลกอยู่ในหมุดหนึ่งนะ
ครับ แล้วนี้ไปจัดการเรื่องอะไร
ครับ เราไปหลังจากที่เราได้ไป พัฒนาผลิตภัณฑ์และก็เส้นทางท่องเที่ยวเนี่ยเราเอาส่วนที่เราได้ไปพัฒนาเนี่ยเข้ามาผลิตสื่อ แล้วก็ทำสื่อตอนนี้ประชาสัมพันธ์ผ่านเพจผ่านเว็บไซต์ของเราไป นะครับผ่านเครือข่ายที่เรามีส่งออกไปว่าตอนนี้เราทำผ่านชุมชนเรียบร้อยนะเสร็จเรียบร้อย ได้ผลิตภัณฑ์ออกมาได้เส้นทางท่องเที่ยวได้โปรแกรมทัวร์ประมาณนี้ออกมาใครสนใจไหมในกลุ่มของเราที่เรามีแล้วก็ผ่านเว็บไซต์ของเราแล้วก็ขึ้นเว็บไซต์เราด้วยทั้งเพจของเราด้วยครับ
อืม
แล้วก็คนที่เขาเคยทักมาเขาบอกว่าถ้าเจอชุมชนในลักษณะแบบนี้1 2 3 4ซึ่งเขาจะมีเป็น criteria ของเขาอยู่ถ้าเจอเป็นบอกให้เขานะเขายินดีที่จะเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนชุมชนต่อ นะครับซึ่งเราก็มีหน้าที่คือเราเข้าไปหาชุมชนเห็นแล้ว นะครับ แล้วก็รวมกับสิ่งที่ผ่านมาที่เราทำผ่านพวกโอท็อปนวัตวิถีท่องเที่ยวประชารัฐดีโฮพวกนี้ ซึ่งถ้ามี requirement มาจากด้านนอกว่าเขาสนใจ ประเด็นเหล่านี้ซึ่งมันสอดคล้องตรงกับชุมชนที่เราเคยไปลงเราก็มีที่คือเชื่อมประสานให้ ครับ
แล้วเป้าหมายของ NEEDS หลักๆแล้วคืออะไรครับพวกยุทธศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ในการ อะไรนะฮะ
กลยุทธ์ที่ใช้อะครับ
เราจะใช้ วิธีการของ <coughs> เราเป็นตัวแทนเหมือนเราเป็นเอเจนซี่ครับ ในการที่เราจะเป็นตัวกลางในการที่สื่อ ความเป็นชุมชนออกไปยัง พื้นที่ภายนอกแล้วก็เชื่อมพื้นที่ภายนอกเข้ามายังชุมชนดังนั้นหน้าที่ของเราคือเราทำหน้าที่เป็นตัวกลาง นะครับที่พร้อมในการส่งเสริมสนับสนุนชุมชนและพร้อมในการเชื่อมชุมชนกับสากล นี่คือสิ่งที่เราทำอยู่ นะครับ
อืมและปัญหาอุปสรรคมีไหมครับ
ปัญหาอุปสรรคก็จะมีที่เราเจอเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็เจอในวันนี้ว่า ชุมชน ที่เราลงไปเนี่ย ในช่วงแรกๆชุมชนสามารถขับเคลื่อนได้ไปได้แต่พอสักพักหนึ่งครับ ก็จะเริ่มเหมือนมีการหยุดชะงักลง นะครับความไม่ต่อเนื่องเนี่ยที่เราจะเจอบ่อยมากที่สุดคือความไม่ต่อเนื่องทั้งจากชุมชนเองและทั้งจากการสนับสนุนที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนที่เคยเข้ามาสนับสนุนชุมชนเนี่ยก็มีการหยุดแล้ว ตัวของชุมชนเองเนี่ย ไม่สามารถ อะไรนะ คือไม่สามารถที่จะ ควักของตัวเองออกมาเพื่อที่จะขับเคลื่อนไปต่อได้ นะครับเหมือนเขาก็ยัง จะมีความว่ากลัวว่าเอ๊ะมันจะคุ้มไหมในการที่เขาจะไปต่อด้วยตัวเขาเอง นะครับสิ่งนี้ที่เราเจอเป็น
ตรงนี้หรือเปล่าที่เหมือนกับว่ายุทธศาสตร์เราไม่ชัดเจนหรือเปล่าก็เลยไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหน
ในตัวของเราเองเนี่ยเรา ต้องสืบเรื่องกันว่าเรามีของที่เราไปช่วยอบรมมาเนี่ยอยู่ในมือพอสมควร นะครับแล้วก็ ชุมชนที่เขา ในช่วงแรกเนี่ยเขามีความ มุ่งมั่นในการ ผลิตหรือในการทำเนี่ยนะครับแต่พอ มัน เราก็ผลักดันคือเราเชื่อมกับเขาอยู่ตลอดเราบอกว่ามีปัญหามีอะไรต่างๆบอกเราได้นะ และถ้าคุณยังมีในเรื่องของงบประมาณในบางส่วนที่เรา พอที่จะช่วยขับเคลื่อนได้อย่างเช่น ล่าสุดเนี่ย ชุมชน วังช้างทาง กลุ่มเราเนี่ยก็ได้มีการใช้งบประมาณของเราในบางส่วนเนี่ยเข้าไปเหมือนกับ ไปเร่ง หรือไปกระตุ้นให้เขาไปต่อ นะครับในการที่เขามีแรงใจในการขับเคลื่อนอาจจะไม่ได้มากแต่ให้เห็นว่าชุมชนเขาบอกว่า เริ่มมียอดเริ่มมีคนสนใจเริ่มมีการสั่ง ผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือเริ่มมีการเห็นความสำคัญของชุมชนนะครับชุมชนก็ผลิตได้ต่อโดยที่ เรื่องของงบประมาณน่าจะเป็น หลักๆก่อนนะครับซึ่งเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราเป็นกลุ่มเป็นทีมงานจิตอาสาที่เรา รวมกันขึ้นมาเองโดยที่เรายังไม่มีการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชนเลยเราใช้งบประมาณส่วนตัวของพวกเราทั้งหมด
อืม
ช่วงแรกๆปี2ปีที่ผ่านมา
จากที่ฟังเนี่ยครับเหมือนกับว่า
ครับ
เราเป็นตัวกลาง
ใช่ครับ
เอาเหมือนก็เอาเชื่อมโยงโลกให้กับชุมชนเหมือนก็มาขายสินค้าแล้วเราได้อะไรจากตรงนั้นนะครับ
ใช่ครับ ย้อนกลับไปที่ผมบอกว่าเราเข้าไปเห็นชุมชน ที่เราเข้าไปร่วมอบรมเขาในเฟสแรกๆเนี่ยผ่านโครงการต่างๆทั้งภาครัฐต่างๆเราเห็นว่า ชุมชนเข้าไปได้แล้วก็เราอยากจะผลักดันต่อครับ คือเราเห็นความมุ่งมั่นของชุมชนแต่ชุมชนก็บอกว่า อย่าทิ้ง พวกเรานะ มีหลายที่ครับที่เราลงไปแล้ว ชาวบ้าน
เหมือนกับเอาใจแลกใจเนาะ
ใช่ครับ บอกว่าอาจารย์ ถ้าโครงการจบแล้วเนี่ยกลับมาหานะกลับมาช่วยกันต่อนะ กลับมานะ ไอ้คำเหล่านี้เป็นคำที่ทำให้NEEDSเราเนี่ย อ่ะ
มีแรงผลักดัน
ถ้าคุณใช่ครับถ้าคุณมีความมุ่งมั่นปะเราไปพร้อมๆกันเราไปด้วยกัน นะครับมันอาจจะยังกระท่อนกระแท่นในช่วงแรกๆซึ่ง อย่างที่บอกว่าเราทำกันอยู่ประมาณ6คน7คนไม่เกินนั้นกับเครือข่ายที่เรามีอีกนะครับ ซึ่งก็อาจจะยังต้องเรียนรู้อาจจะยังต้องการคำแนะนำนะครับจาก พี่ๆที่มีประสบการณ์ด้านการพัฒนาเนี่ยเข้ามาช่วยเสนอแนะว่าเราควรจะไป แบบไหน ต่อหรือเราควรจะมีการปรับปรุงแก้ไขของเราอย่างไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับเราก็ยังถือว่าเรายังใหม่พอสมควร
ก็เหมือนกับว่าเราก้าวทีละก้าวไปเรื่อยๆก็คือเหมือนกับ
นะครับเราไม่ใจ ใช่ครับ ครับ แต่พอเราเห็นว่าเขาสามารถไปได้ปุ๊บ เรามาคุยกันในกลุ่มว่าป้าเราดันในตรงนี้
อืม
ไหม
หาจุดเด่นแต่ละเรื่อง
ใช่ครับ
ในการผลักดันต่อๆไป แล้วก็เอาแรงบันดาลใจจากคนในชุมชนมาเป็นแรงผลักดันของเราคือเราจะไม่ใช้ตัวเงิน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นตัวหลัก
ยัง ไม่ใช่ครับ
เราใช้ใจแลกใจกันไปเลย
ใช่ครับ
คือเราทำเพื่อชุมชนจิตอาสาจริงๆอย่างแท้จริง
ใช่ครับครับ
ครับผมโอเคครับท่านอาจารย์อารีครับพอเราไปทำงานกับกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยมันจะมี
ครับ
ปัญหาเรื่องภาษาไหมเพราะกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นดอกไม้หลากสีมันจะมีหลายภาษามันจะมีภาษาโบราณภาษาที่เขาคิดขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะสื่อสารกับเขายังไงครับ
ครับ ครับ <coughs> เราจะใช้ คนรุ่นใหม่ในชุมชนที่เขาสามารถสื่อภาษา กลางได้นะครับหรือถ้าไม่ใช้เป็นภาษากลางก็อย่างน้อย อย่างถ้าเป็นในภาคเหนือเนี่ยแล้วก็ขอให้พูดเมืองได้ นะครับคือพอเราพูดกลางปุ๊บเนี่ย คือในความรู้สึกของผมนะเวลาเราพูดไทยกลาง มันแล้วก็เราอยู่ในพื้นที่ทางเหนือเนี่ยกับการใช้คำเมืองซึ่งเขาก็พอสื่อมันจะมีความที่ ใกล้ชิด คือมันจะมีความแบบเป็นกันเองมากกว่าถ้าเราใช้เป็นภาษาเหนือแล้วเราก็ใช้เป็นกลุ่มวัยรุ่นเยาวชน นะครับที่เรามองว่ามีศักยภาพแล้วก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนไปกับเราหลังจากที่เราได้ผ่าน E ตัวที่หนึ่งคือเราไปคุยมาแล้วเราโอเคอ่ะคนนี้เป็นแกนเลยนะเป็นเฮดที่สามารถดึงเข้ามาเป็น ตัว ที่ช่วยให้เราเชื่อมได้เราก็ใช้กลุ่มนั้นหรือว่าใช้พวกกลุ่มที่ อย่างในบางพื้นที่ก็จะมีพวกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่ม Young Smart Farmer อย่างเงี้ยเราก็จะเข้าไปหาว่าช่วยนะครับมาครับคือเขาจะยินดีแล้วก็จะเป็นคนที่แปลเป็นล่ามเป็นอะไรให้
ครับ
นะครับ
ทีนี้ปัญหาอย่างหนึ่งคือเหมือนกับว่าเราต้องเชื่อมต่อระหว่างชุมชนสองชุมชนอย่างเงี้ยครับอย่างชาติพันธุ์เนี่ยสองชุมชนเนี่ยเขาติดต่อเขาสื่อสารกันยังไงครับ
ครับ ถ้าเป็นชาติพันธุ์ที่มีความเป็นชาติพันธุ์เดียวกันเนี่ยเขาจะมีเครือข่ายของเขาอยู่ คือไม่ว่าจะเป็น เครือข่ายทางด้าน ความร่วมมือหรือเครือข่ายความเชื่อ นะครับเครือข่ายวัฒนธรรม ซึ่งคือเขาจะมี อย่าง เวลามีงานหรือมีกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับแบบไปมาหาสู่กันมาเอามือกันมีการเชื่อมโยงกันอยู่ นะครับ ซึ่งกลุ่มเหล่านี้เรา ไม่ค่อยมีปัญหามากในการที่เราจะดึงเขาเข้ามาร่วมกันนะครับโดยที่ถ้าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เดียวกันด้วยแล้วเนี่ยนะฮะยิ่งง่ายเลยนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่กันคนละชุมชนคนละหมู่บ้านนะครับแต่เขามีความเหมือนกันเขามีอัตลักษณ์เขามีความเชื่อที่มันเชื่อมกันโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับพวกนี้เขาจะคุยกันได้เขาจะมีความเชื่อมกันเช่นถ้า กลุ่มพี่น้องปากกยออย่างเงี้ยเราก็จะเห็นชัดว่าเขาจะมีความเชื่อมกันค่อนข้างแน่นแฟ้นพอสมควรกลุ่มไทยใหญ่เขาจะมีความแน่นแฟ้นมีความเชื่อมโยงกันนะครับแล้วก็กลุ่มลาหูกลุ่มต่างๆเนี่ยในแต่ละกลุ่มเขาจะมีความเชื่อมโยงมีความแน่นแฟ้นกันโดยอัตโนมัติอยู่แล้วถ้าเขารู้ว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เดียวกันหรือแม้ว่าจะข้ามชาติพันธุ์ไป อยู่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยเขามีการเอื้อประโยชน์กันทางการดำรงชีวิตอยู่แล้วครับดังนั้นจะไม่มีปัญหาในการที่เราจะ เท่าที่เคยเข้าไปพื้นที่มานะฮะที่ลงพื้นที่กันมายังไม่เคยเจอ ปัญหาในการที่หลากชาติพันธุ์เข้ามาอบรมหรือมาอยู่ในโครงการเดียวกันเนี่ยจะมีข้อขัดแย้งอะไรกันแบบที่ชัดเจนเลยมากๆเรายังไม่ค่อยเห็น นะครับเพราะเขามีความเอื้อกันอยู่เขามีความเชื่อมกันอยู่โดยอัตโนมัติอยู่แล้วครับ
อย่างนั้นก็คือเหมือนกับว่าเขาสามัคคีกันเขาสื่อสารกันรู้เรื่องทีนี้ในกรณีของเราเป็นคนเมืองเข้าไปเนี่ย
ครับ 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 ครับ
เขาไว้ใจเราเลยไหมเวลาเราเข้าไปหา
ก็อย่างที่ผมบอกในช่วงแรกว่า ถ้าพูดถึงคำว่าวิทยากรแล้วเข้าไปเนี่ยชุมชนเขาอิ่ม
มาเยอะ
ว่า เขาอบรมกันแล้วอบรมอีกอบรมอบแล้วอบอีกอบจนแห้งจนกรอบอบจนเกรียมกันแล้วเขาก็บอกว่า มาอีกแล้วเหรอ เคยเจอนี่ก็เจอมาอีกแล้วมาคุยอีกแล้วมาเอาโปรเจคเตอร์มายิงมาขึ้นจอแล้วก็นั่งคุยอะไรก็ไม่รู้
ทนไม่ได้
นะ
มันเหมือนทำให้เขาเสียเวลา
แต่พอเวลาเราเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราจะลดไอ้พวกเครื่องมือไอ้พวกนี้ลงโดยที่เราบอกอ่ะมาปุ๊บจัดกลุ่มกันเลยครับในกลุ่มเลยมา ลงมือกันเลยดีกว่าอย่างเงี้ยโดยที่เราเกริ่นนำพอหอมปากหอมคอไว้เห็นภาพรวมว่ามันเป็นยังไงจากนั้นปุ๊บก็
คือเรามีกิจกรรมให้เขาทำ
ใช่ครับ
เขาจะได้เรียนรู้
ใช้ตรงนี้ ใช่ครับ
กับเราไป
ถูกครับ
เรื่อยๆเรียนนิ่งไปเรื่อยๆแล้วเขาสามารถเห็นผลลัพธ์ จากที่เรากำลังจะสื่อสารให้เขา
ถูกครับ ครับ
ดีกว่าไปฉายโปรเจคเตอร์แล้วก็ไม่ได้อะไรเลยวันหนึ่งเขาต้องเสียเวลาในการปลูกผักปลูกผลไม้
ใช่ครับ ถูกครับ
อันนี้คือเราก็ได้ใจเขา
หรือบางทีก็มีกิจกรรมต่างๆแล้วก็ลงไปกับเขาเลยครับ
เล่นกับเขาด้วย
อาจารย์เดี๋ยวเราไป เก็บนี่ไหมเราไปเดินนี่เอาไป
ที่นั่นเขาเป็นผักอินทรีย์หมดหรือเปล่าครับ
เคยดูลง อ่ะ
เป็นผักอินทรีย์หมดไหมเขาใช้พวกสารเคมีไหมที่นั่น
ถ้าในเป็นพื้นที่ที่ มันก็จะมีเป็นบางพื้นที่ที่ยังคงใช้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มที่เห็นเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่สูงจริงๆเนี่ย ไม่ค่อยเห็นในการใช้ สารเคมีมากนักนะนอกจากบางกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งผมไม่ขอพาดพิงเนาะก็ยังคงมีการใช้
ครับ ที่จริงมันก็มีอยู่ใช่ไหม
มีการใช้สารเคมีอยู่
แล้วเราจะแยกมันออกยังไง
คืออะไรนะฮะ
เราจะแยกแยะมันออกยังไงจากไอ้กลุ่มที่ใช้กับกลุ่มที่ไม่ใช้
คือหลักๆงานของผมเนี่ยคือมันจะเป็นงานที่เราอย่างผมเนี่ยผมดูในเรื่องของการท่องเที่ยวและตัวผลิตภัณฑ์ ซะส่วนใหญ่แล้วก็ เราก็จะให้ ความรู้ก่อนว่า ถ้าเป็นไปได้ อย่างเช่นอย่าง ท่านอาจารย์แอลที่ท่านเป็นนัก โภชนาการแล้วก็ท่านแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรท่านก็จะบอกว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยลองหาวัตถุดิบที่ ไม่ได้ใช้สารเคมีเนี่ยในชุมชนถ้าชุมชนเราไม่มีชุมชนข้างๆพอมีไหมลองเอามาเป็นตัวแปรรูปดูสิ นะครับถ้ามีแต่ถ้ามันจำเป็นไม่มีจริงเราก็จะต้องคุยกับชุมชนว่าถ้าเป็นไปได้นะ อยากจะให้ทดลองเป็นต้นแบบดูสักหน่อยนึง ขอแบ่งสักมุมนึงได้ไหมในการที่ลองเอามาเป็นผลิตภัณฑ์อินทรีย์ดู
ครับ
นะครับถ้ามันดีก็โอเคต่อเลยถ้าไม่คิดว่าทำแล้วมันไม่คุ้มอะไรต่างๆเดี๋ยวค่อยว่ากันลองดูก่อนนะไม่ลองก็ไม่รู้
โอเคขอเป็นคำถามสุดท้ายเวลาจะหมดแล้วครับพอดีอยากสงสัยในเนื่องจากเราเป็น
ได้ครับ
NEEDS ถูกไหมเราเป็น NEEDS
ครับ
เรามีการ trust ความน่าเชื่อถือของสินค้าเนี่ยเวลาเราจะสื่อสารกับคนทั่วโลกให้เขารู้มาในชุมชนเนี่ย
ครับ
เรามีวิธีการยังไงครับ
แล้วมันจะมีเป็นพวกเป็นคลิปที่เราเอาไว้ในเพจหนึ่ง ใน section หนึ่งที่เป็นตัวที่บอกว่าที่เห็นว่าผลิตภัณฑ์ทุกๆอย่างเนี่ยมันเกิดมาจากชุมชนซึ่งเขาผลิตขึ้นมาเองนะ คือเราไม่ได้เป็นคนที่ทำแล้วก็เอาไปให้
คือเราสามารถถ่ายทำออกมาสื่อออกมาตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำได้ตั้งแต่เขาเอาวัตถุดิบ
ใช่ครับคือในแต่ละคลิปที่เราเอาลงในนั้นน่ะมันก็จะ
อ่า ครับ
บอกว่าชุมชนนี้มีผลิตภัณฑ์กี่ตัวแล้วเขาทำยังไงคือมันจะมีการโฟกัสเข้าไปเห็นว่า ชุมชนทำจริงๆแล้วมาจากชุมชนนั้นจริงๆน้ำผึ้งบีบออกมาจริงๆแบบไหนเอามาจากต้นคั้นยังไงอย่างเงี้ย นะครับ
อืม
ผ้าทอแบบไหนสารยังไงหวายไปเก็บมาจากไหนอะไรยังไงเข้ามา
นั่นคือวิธีการสื่อสารของเรา
ครับ
ก็คือสร้าง
เราทำให้เห็นว่าเนี่ยมันมาจาก
อัตลักษณ์ มันก็เป็นอัตลักษณ์ตัวหนึ่งถูกไหม
ใช่ครับมันมาจากชุมชนจริงๆนะ
ครับ
คือเราไม่ได้หยิบจากด้านนอกไปเพื่อให้ชุมชนตกแต่ง
อืม
ก็ออกมาขายยังไงไม่ใช่มันมาจากชุมชนแล้วออกมาข้างนอกจริง
ครับผม อืม ก็คือเรียวเลยใช้ความจริงใจแลกกันเลย
ๆครับ ครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์มากครับ